สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ อ่ะสิบแปดนาฬิกาแล้วครับพี่น้อง เอาเหียงเนาะทางผุนเนาะ โอ้ โอ้คุ้มขาเข้าแห้งโอ้ ธุรกิจรุ่งโรจน์แต่ว่า พ่อพ่อพ่อเตรียมอะไรให้พ่อนะ
เอฟซีคนนั้นซื้อมาแม่โดม
เอาจริงๆจริงๆแม่เขาพูดจริง
ถ้าเบิ่งตัวจริงมื้อนี้
เอาปิ่นไปให้เด้อของพี่อมแอม
อะไรของใครอีก
ของพี่อมแอมต่อไอ้ที่มันห้อยมันหลุด แมน ใช่ อ้อมหมดเลย เอาเอาสารมาสิอยู่หน้าหน้าเต็นท์อีก
พี่น้องพาพี่น้องมันไงครับเป็นยังไงของเครื่องมวลเลยครับ
ตอนเวลาสิบสองนาฬิกานะคะกับคุณสมบัติศรีมานะคะชาวจังหวัดกำแพงเพชรและเวลาตอนสิบสามนาฬิกานะคะกับคุณมาริสอนนะคะพรไทยสงฆ์ชาวจังหวัดขอนแก่นและเวลาสิบสี่นาฬิกานะคะกับผู้โชคดีคุณสุรชัยสอนสกุลนะคะชาวจังหวัดอุดรธานี และเวลาตอนสิบห้านาฬิกานะคะกับผู้โชคดีคุณราเชนมโนริมนะคะชาวจังหวัดกรุงเทพมหานครและเวลาตอน สิบหกนาฬิกานะคะกับคุณสุธรรมรัตนศรีสุขค่ะชาวจังหวัดภูเก็ตและเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะกับคุณชิดชากรนะคะศรีคำบุญนะคะชาวจังหวัดนครราชสีมา
มาพี่น้องเขาก็มวนนะครับมา
อายุ
ช่วยเย่หน่อยนะคะ
ตอนไปมา
เอกชัยรักถาวร
ห้องหนูบอกฮอดจบ ยี่สิบสามนาฬิกาแล้วก็ให้บีมต่อหลังจากกาแฟนะ และตอนเวลา สิบแปดนาฬิกานะกับผู้โชคดีคุณเอกชัยรักถาวรนะคะชาวจังหวัดชลบุรี และเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะกับผู้โชคดีคุณวิวัฒน์พิมพ์ถาวรชาวจังหวัดกรุงเทพมหานครและเวลาตอน ยี่สิบนาฬิกานะคะกับคุณอุไรรัตน์ธนสังนะชาวจังหวัดสมุทรปราการและเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะกับ
อันนี้คือทั้งหมดคือรายชื่อผู้โชคดีนะครับ กับราย จารมันครับทุกๆชั่วโมงนะครับ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับรางวัล
นิมนต์มาชาวจังหวัดเชียงใหม่
และตอนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะคะคุณอดิเรกบุตรเล็กนะชาวจังหวัดเพชรบุรีเย้
ห้ามพลาดกันเลยนะคะพี่คะดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบเป็นประจำทุกวันนะคะส่งรหัสใต้ฝามาส่งชิงโชคผ่านทางไลน์แต้มเอ็มกันทุกวันนะคะผู้โชคดีชั่วโมงถัดไปอาจเป็นคุณนะคะแจกง่ายได้จริงต้อง เอ็ม ร้อยห้าสิบเท่านั้นค่ะ
นี่ครับพี่น้อง
อ่ะอย่างมา
รางวัล <laughs> รางวัลทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับอ่ะเออ อ่ะน้องมาแล้วนะฮะน้องมา เอฟ ซี กำลังถ่ายรูปแล้วครับพี่น้อง แม่แม่โอ้ ไปเลยครับไปแล้วสัมภาษณ์กัน สวัสดีครับ สวัสดี ไปเบิ้งจักเทียไปแม่นี่
สองเทื่อนี่แหละ
ทีแรกเบิ้งกันไงครับ
เบิ่งอยู่บ้านสกลนครบ้านวัดน้ำคำ
น้องน้ำคำบ่น้องน้องน้องน้ำคำเนาะ
จ้า
ครับ
ตามมาอีกมันสนใจ
อ๋ออันนี้แม่ตามมาใช่ครับ
สกลนครจ้ะ
โอ้มาจากสกลครับ
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยน้ำมันโชว์มาเล่นอยู่นี่เนี่ยว่าไงใดนี่อยู่ในในในวัดนี่เบิ้งว่าแม่
มาเบิ่งค่ะก็เบิ่งสองเทื่อนี่ค่ะ
ผมก็เบิ้งนะครับ
เบิ่งสองเทื่อติดใจ
ครับอื ม
เราไม่ได้ถือตัวเห็นบ่กันย่างมาน้ำมูสบาย
อันพ่อโจมันยังบ่มาบ่
โจ
มาดีแหละผมเมื่อคืนกับมา
เรายังมา
น่าจะพูดแล้วครับครับเมื่อค่ำๆพูดแล้วครับ ครับสองทุ่มครับอ๋อครับ
คนตั้งแต่ว่า
ครับ
ย่านฝนตกกับปานนั้นค่ะเดี๋ยวนี้ฝนมา
โอ้มันโอ้ยบางแรงเนาะ โอ้ยทั้งลมทั้งฝนห้องอืออ่างอืออ่างมากครับ
ทางหายเอ้ย
ครับ
ลงทางพาเดี๋ยวมาหัวป่านนี้เขาก็บ่นมาเนาะสิว่าใจใจไทยบ้านเขายังว่าเจ้าไปไปซังเขาว่า ไปแล้วเลยติดใจ ลากไม่ได้ถือตัว แม่หักเพิ่นก็มาหาพ่อโจอันบอสโจ เพื่อที่อันหาก็หกโมงนี่นะเห็นเนาะ
ว่างทุ่มว่างส่งบอกมันมา
บ่จังไรเราก็มา
โจ
ครับแม่
บอสโจ
เรามาดึกสบ
บอสโจจังไรเราก็มา
เป็นเป็นบางมือครับ แล้วมันมันเอาเวลาแน่นอนบ่ได้ไหมแม่ครับ
มาไปเนาะ
ครับเอาเวลาแน่นอนบ่ได้ครับ เป็นงานหลายอย่างครับ
เนาะ
ครับ เอาเอาเวลาแน่นอนบ่ได้ครับ อ๋อ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ผู้
ได้นำมาที่ เอฟ ซี
ครับ เอฟ ซี ปูเสือบริษัทเต็มหมดแล้วครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ สนามวันนี้ บัตรแข็งร้อยบาทนะแม่ครับแม่ อ้าว หรือทำอะไรครับ
ทำไฟ
ฮะ
ซ่อมไฟครับผม
อ๋อหรือทำอะไรช่างไฟ
เรือทำอะไร
ช่างไฟในตำนานหรือเปล่าครับ
รถฮะ
ช่างไฟในตำนานหรือเปล่า
ไม่ ช่างแอร์ในตำนาน
อ่า
ไม่ได้ทำในตำนานครับแต่ทำนานนาน
อ๋อทำทำนานนานเนาะ
โดนฝนไปสองสามวันซ่อมครับผม
มีอะไรมรณะมั่งครับนะ มีอะไรมรณะมั่ง
จะรู้ว่าผมเป็นหรือเป็นนะ ดูนะ
เอาผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกออกห่างก่อน จะเสียบปลั๊กใช่ไหม
จะเสียบปลั๊ก
อ๋อ เสียบปลั๊กผมขอออกห่างก่อนนะเออ
หัว เอามันก็มาเผาเดียว บัวกูเฮ็ดที่แรกอะถึงแล้ว
บ้านตะปูเช็คบ้านตะปู
ไอเห็นเช็คแลมบ่ครับ พี่ไม่ได้เห็นเช็คแลมบ่ครับ ไอเบนให้มาเอา
รวมเล่าว่าเราเป็นคนถือน่ะ
เพราะว่าไอเป็นคนถือ
นะครับพี่น้อง
เล่นด้วยถือ
นี่ครับ เราก็ต้องแก้ไขกันหน้างานเลยนะครับ
นี่อยู่ข้างล่าง
ธรรมดาละเขาแล้วสีเรื่องมันอะไร
ไม่มีไฟ
เอาพี่น้องขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้อง ชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามของชาวตะไคร่ใบมะกรูดครับพี่น้อง โอ้ผล เอฟซี เอาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า